เป็นนักลงมือทำเป็นคนขยัน แต่ทำไมยังไปไม่ถึงไหนสักที คุณไม่รู้ตัวหรือเปล่าคะ ว่าคุณไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจน ความขยันนำพาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ แต่ไม่การันตีว่าทุกคนที่ขยันจะประสบความสำเร็จได้ หากคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะคุณจะเอาแต่ลงมือทำก้มหน้าก้มตาทำไม่เคยเงยหน้าไม่เคยมองว่าคุณกำลังจะเดินไปไหน นั่นแหละค่ะที่ทำให้คนขยันหลาย ๆ คนรู้สึกท้อ แล้วก็เฝ้าแต่ตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ฉันจะประสบความสำเร็จสักที ทุกการเดินทางเราจะต้องรู้ว่าเราจะเดินทางไปไหน ถ้าเราไม่รู้ว่าเราสตาร์ทรถแล้วเราจะไปเชียงใหม่ เราจะไปสุราษฎร์สุดท้ายเนี่ยเราก็จะขับรถวน แล้วก็ถามตัวเองงงๆว่าฉันเดินทางมาถึงไหน แล้วนี่ฉันกำลังจะไปไหน สุดท้ายมันก็คือการเดินทางที่สับสนของชีวิต คุณใช้เวลาในการขับรถอยู่ดี แต่คุณก็ไปไม่ถึงเป้าหมายสักที เพราะคุณไม่ได้ตั้งเป้าค่ะ การขยันเป็นเรื่องที่ดีขอชื่นชมทุกคนที่กำลังขยันและลงมือทำไม่หยุดอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ให้ถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วหยุดมองไปในเส้นทางของคุณว่าเส้นทางของคุณนั้นปลายทางของคุณจะไปจบที่ตรงไหน นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้รู้ว่าคันเร่งที่คุณกำลังเหยียบอยู่ พวงมาลัยที่คุณกำลังหมุน รถที่กำลังวิ่งเดินหน้าไป พาคุณไปสู่เป้าหมายแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกการแชร์กดติดตาม แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ครูหนึ่งสุรภายอดขายอันดับหนึ่งติดตัวครูรุ้ง